สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงกายกรรมโดยคณะกายกรรมแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน China National Acrobatic Troupe ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 27 วันนี้เวลา 19:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงกายกรรมโดยคณะกายกรรมแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน China National Acrobatic Troupe ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 27 ซึ่งบริษัท International Cultural Promotion จำกัดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อสร้างภาพลักษณ์อันดีให้แก่ประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะการแสดงและดนตรีในระดับนานาชาติช่วยส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและสร้างสีสันให้กับวงการศิลปะในประเทศไทยโดยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2542 นำเสนอการแสดงคุณภาพจากทั่วโลกทั้งโอเปร่า บัลเล่ต์ ออเคสตรา ดนตรีร่วมสมัยและการแสดงร่วมวัฒนธรรมครบวงจร การแสดงชุดที่ 1 ประกอบด้วยเกลียวคลื่นลูกที่ 9 เป็นการแสดงโหนเสา ล่าฝันบนฟากฟ้าหรือการแสดงโหนไม้ค้ำสูงจังหวะกลองการแสดงกลองลูกล้อบทเพลงท่ามกลางสายฝนการแสดงเล่นลูกบอลและนักล่าลมหรือการแสดงจักรยานผาดโผนชาย ส่วนการแสดงชุดที่ 2 ประกอบด้วยเจดีย์ถ้วยเป็นการแสดงกายกรรมถ้วยช้อนนักรบศักดิ์สิทธิ์การแสดงกายกรรมลอดห่วงคริสตัลกลางหิมะขาวการแสดงกายกรรมดัดตัวพร้อมถ้วยแก้วคอนแชร์โตจินตนาการขาวดำการแสดงทรงตัวและรักษาสมดุลและหญิงโฉมงามเป็นการแสดงกายกรรมโยนโกรง คณะ China National Acrobatic Troupe เป็นคณะกายกรรมอันดับหนึ่งจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2493 โดยนายโจเอินไหลนายกรัฐมนตรีคนแรกของสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นคณะกายกรรมระดับชาติชุดแรกที่รัฐบาลกลางจัดขึ้นหลังการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน นอกจากนี้ยังเป็นคณะการแสดงคณะแรกที่เดินทางไปจัดการแสดงในต่างประเทศในนามของจีนยุคใหม่ จึงได้รับการยกย่องในฐานะคณะกายกรรมอันดับหนึ่งแห่งจีนยุคใหม่และดรีมทีมของวงการกายกรรมจีน ทุกคนล้วนผ่านการฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบอย่างชำนาญ แสดงท่วงท่าและลีลาที่ท้าทายขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ ที่ผ่านมาได้รางวัลเหรียญทอง 74 รางวัล และเหรียญทองเกียรติยศอีก 10 รางวัล จากเวทีการแข่งขันทั้งในประเทศและนานาชาติ ภายหลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญดอกไม้พระราชทานไปมอบแก่ผู้แทนศิลปินนักแสดงจากคณะ China National Acrobatic Troupe การจัดงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 27 ได้นำการแสดงจาก 10 ประเทศทั่วโลกรวม 14 โชว์มาแสดงเพื่อเปิดประสบการณ์ให้ผู้ชมชาวไทยและชาวต่างชาติได้สัมผัสกับประสบการณ์การแสดงระดับโลกซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 กันยายนถึง 15 ตุลาคม 2568 พระบาท